ครับ คือพูดง่ายๆว่าหลอกให้แนบเนียนสนิททีเดียวแหละ นี่แหละ ดังนั้นเนี่ยเขาใช้คำว่าปฏิรูปมันถูกต้องแล้ว เพราะว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนในเชิงโครงสร้างนะเขาไม่ได้เปลี่ยนในเนื้อหา แต่เขาไปเพิ่มเนื้อหาให้มันเป็นไปตามความต้องการหรือตามนโยบาย ของเจ้าของระบอบให้มากขึ้น ระบอบเผด็จการนะครับคำว่าระบอบเผด็จการเนี่ยจริงๆแล้วจะยี่ห้ออะไรจะเรียกเผด็จการอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นนะ ระบอบการปกครองที่อำนาจอยู่ในมือของคนส่วนน้อยนะครับ ระบอบประชาธิปไตยอำนาจอยู่ในมือของคนส่วนใหญ่หรือของประชาชนนะฮะความต่างกันอยู่ตรงนี้ระบอบเนี่ยนะครับ ทีนี้ของเราเป็นระบอบราชาธิปไตย นะและก็ราชาธิปไตยเนี่ยเขาก็ใช้พวกอำมาตย์เนี่ยมาเป็นเครื่องมือ นะเป็นกลไกของเขา ใช้กองทัพใช้อะไรต่ออะไรทั้งหมดเนี่ยดังนั้นอำนาจทั้งหมดเนี่ยวันนี้จึงอยู่กับกษัตริย์และเครื่องมือกลไกของเขาซึ่งเป็นคนส่วนน้อย นะครับซึ่งเป็นคนส่วนน้อย พอมีการยึดอำนาจเมื่อวันที่ 22 พฤษภานะปี 57 เนี่ย เขา เดิน นะแผนปฏิรูปนะที่เขาบอกว่าเขามีรถแมพอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนี่คือแผนปฏิรูปหรือว่าแผนกระชับ ทำให้เผด็จการนั้นนะครับเป็นเผด็จการมากขึ้น มากขึ้นอย่างไรครับมากขึ้นจนและ บรรลุเป้าหมายของเขาที่วางไว้ก็คือ ทำให้ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยนะครับหรือไอ้พวกที่บอกว่า จะให้เป็นประชาธิปไตยเนี่ยไม่มีโอกาสเอาชนะฝ่ายเขาได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่ชื่อว่าทักษิณชินวัตรนั้น จะต้องปิดประตูไม่ให้ทักษิณชินวัตรนั้นกลับมาสู่การเมืองอีกต่อไปเลยแต่ นี่คือเป้าหมายที่เขาวางเอาไว้สูงสุด ครับ ดังนั้นเนี่ย ขั้นตอนภายใน5 เดือนจนมาถึงวันนี้เนี่ย ถามว่าวันนี้เนี่ยถ้าให้ผมสรุปสั้นๆว่า ประเทศไทยเราอยู่ในสถานการณ์อะไรนะครับ ก็ต้องบอกว่าประเทศไทยเราวันนี้เนี่ยหรือการเมืองในประเทศไทยเราวันนี้เนี่ยนะครับ การเมืองเราในวันนี้เนี่ย มันอยู่ในสถานการณ์ที่สภาพที่คนไทยไร้ทางเลือก นะ ท่านต้องเข้าใจนะครับว่า ถ้าเราจะไปพูดรายละเอียดปลีกย่อยมากมายเนี่ยนะมันจะมองไม่เห็นอะไรชัดเจนมันจะเบลอกันไปหมด ผมจะทำให้ท่านชัดเจนนะ ให้ท่านนึกว่าวันนี้ประเทศไทยเราอยู่ในภาวะการที่คนไทยไร้ทางเลือก บางคนนะ จะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็แล้วแต่ นะครับ คือวันนี้เนี่ยประเทศไทยเรานะมันอยู่ในภาวะการที่คนไทยไร้ทางเลือก อันนี้เนี่ยนะท่านเห็นชัดหรือยังว่าเราไร้ทางเลือก พี่บุตรชัยเห็นด้วยกับผมไหมล่ะ
ครับเห็นด้วยครับ
ดังนั้นเนี่ย เราต้องทำความเข้าใจกับว่าสภาพของการไร้ทางเลือก นะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับเขาเรียกว่านะครับ เลือกได้อย่างใจชอบ นะไอ้250คนที่เพิ่งคลอดออกมาเนี่ยมันก็จิ้มเอาตามใจชอบของมันก็เห็นอยู่พอรายชื่อออกมาปั๊บเนี่ย โอ้ยพวกเราก็โวยวายกันอีกแล้ว มีแต่พวกมันทั้งนั้นแต่ผมบอกแล้วไปหลับอยู่ที่ไหนมา ก็บอกเนี่ย250คนเนี่ยสภาปฏิรูปเนี่ยมีแต่พวกมันทั้งนั้นมีแต่พวกไอ้40 สวมีแต่พวกพันธมิตรมีแต่พวกนะอยู่กับไอ้พวกเสื้อเหลืองทั้งนั้นนะ แล้วก็อยู่กับไอ้พวกที่นะเคยอยู่ด้วยกันมาไอ้พวกเรียนวปอกันบ้างอะไรกันบ้างมันเอากันมาเนี่ยนะ
อาจารย์ครับไอ้พวกไหนมันร้องครับ
<laughs> ไอ้พวกคนเสื้อแดง
ทำไมมัน
ผมไม่อยากจะพูด
เราก็ไม่อยากจะพูดนะครับว่า ไปร้องทำไมก็รู้อยู่แล้วครับว่ามันเป็นรัฐบาลโจร มันเป็นพวกกบฏ มันจะเอาคนฝ่ายเสื้อแดงไปอยู่ในฝั่งพวกมันเหรอ ลืมไปเถอะเป็นไปไม่ได้ นอกจาก มันจะมีหัวหน้านำพาไปสวามิภักดิ์ กับมันเท่านั้นเอง แล้วมันล้างสมองเรียบร้อยแล้วครับมันถึงจะเอามึงเข้าไปรูปด้วย เพราะนั้นจำไว้นะครับ นะฮะ ใครที่คิดว่ามันเอาแต่พวกมันเนี่ยลืมไปเลยครับ ไม่ต้องไปคิดใดๆทั้งสิ้น ก็ให้รู้ว่าโจรมันก็ต้องเอาโจรด้วยกันนะครับพวกเดียวกันนะเข้าไปทำงานให้กับโจร มีโจรหน้าไหนบ้างที่จะเอาตำรวจหรือจะเอา คนที่รักษากฎหมาย เข้าไปทำงานให้กับมันไม่มีนะครับประเทศไหนก็ไม่มีครับ ใช่ไหมครับ
ฮะ
ครับอาจารย์ครับมีคุณโจรไม่เอาเจ้านะครับโจรใต้ไม่เอาเจ้า
คือ ครับ
เขาถามว่าครับ
ฮะ
อยากรู้ว่าปชป. ก็คือไอ้พรรคประชาธิปัตย์ ไอ้สลิมไทเฮีย พันธมาน
ฮะ
ข้าราชการ รวมแล้วมากกว่าครึ่งประเทศ
อืม
ในฝ่ายประชาธิปไตย บวกรากหญ้าและเสื้อแดงก็ไม่มากกว่าฝ่ายทรราชสักเท่าไหร่
อืม
การเปลี่ยนระบอบจะเป็นรูปแบบใดครับ เห็นอาจารย์พูดแต่เสียงมันขาดขาดหายหายขออีกทีครับ
อืม ครับได้นะเดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละเรื่องทีละเรื่องแล้วก็เดี๋ยว ก็ตามสไตล์นะครับไอ้ใครที่ถามไว้เดี๋ยวก็ถึงบางอ้อ หลายๆเรื่องแม้กระทั่งเรื่องทักษิณ แม้ทั้งเรื่องทักษิณที่โดน112เนี่ยแต่วันนี้ก็นี่แหละครับก็พูดกันแล้วเราคุยกันแล้วรายการการเมืองของเราก็นะเราก็คุยกันแบบสดๆแบบสบายๆกัน ก็อย่างที่พี่บุตรชัยนะว่าแหละ พอไอ้250คนสภาปฏิรูปคลอดออกมาเนี่ย ไอ้พวกเสื้อเหลืองมันไม่ค่อยโวยวายเท่าไหร่ไอ้เสื้อแดงโวยวายกันจังเลย และก็ไม่โวยวายกับประยุทธ์นะพี่บุตรชัยเสือกมาโวยวายกับผมอีกนะ
อ่า
เนี่ยขอโทษนะใช้คำว่าเสือกนี่เป็นเพื่อนฝูงกันไม่ถือสากันนะ มาโวยวายกับผมเลยคุณดูดิเขาว่างั้นนะ คุณดูที่ไอ้250คนเนี่ยนะมันมีฝ่ายเราสักกี่คนล่ะมีไหมเห็นมีแต่ไอ้สสิประภาไปคนละแล้วผมบอกว่าไอ้สสิประภาเนี่ยนะ คุณเชื่อแล้วฝ่ายเราเหรอ ไอ้ถังเช่าอ่ะ ใช่ไหมพี่บุตรไร
ใช่ครับ
ไม่รู้ถังเช่าหรือเปล่านะไอ้นี่แหละ
โอ้ยไม่ถึงหรอกครับไม่ใช่ถังเช่าหรอกครับถ้าถังเช่านี่มันจะมีราคาครับเป็นของมีคุณค่าครับอาจารย์ ไอ้นั่นเขาเรียกว่ากูล่งครับอาจารย์ไม่ใช่ถังเช่า
ไอ้ อ๋อ
เขาเรียกกูล่งกูล่งหมายถึงถังส้วมครับอาจารย์
อ๋อ โอ้โหพี่บุตรชัย แกมีหลายคำเหมือนกันนะโอ้ ก็เอาเถอะนะทีนี้เนี่ย ก็ฝากไปถึงพวกเรานะฮะ จำผมได้ไหมผมกับพี่วุฒิชัยนี่แหละจัดรายการกันอยู่นะฮะ ผมอุตส่าห์พูดในลักษณะเปรียบเทียบเพื่อความเข้าใจกัน บังเอิญต้องขออนุญาตท่านนี้ถึงวันนี้เนี่ยนะ หลายคนก็ถามผมมาหลายครั้งว่าเอ๊ะทำไมเวลาผมพูดอะไรผมต้องไปเปรียบเทียบโน่นเปรียบเทียบนี่ คือการอธิบาย หรือการจะบอกกล่าวหรือบรรยายนะเรื่องราว ไม่ว่าในทางวิชาการแขนงไหนนะครับ การที่จะทำให้คนเข้าใจและคนที่มีหลากหลายระดับความคิดหรือว่าระดับความรู้ ที่จะได้เข้าใจง่ายๆก็คือจะต้องอธิบายในเชิงเปรียบเทียบนะครับ และการอธิบายในเชิงเปรียบเทียบนี้นะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าและมีกฎข้อห้ามว่าไปเปรียบเทียบอะไรได้หรือไม่ได้ เพียงแต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบแล้วทำให้ผู้ฟังได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าคนฟังรายการเหล่านั้นก็บอกแล้วว่ามีตั้งแต่นะพ่อค้าแม่ขายขายข้าวแกงในตลาดยันนะ ระดับด็อกเตอร์นะครับ มีหมดนะมีหมดเพราะนี่คือสังคมประชาธิปไตยเนี่ยนะครับเขาไม่ได้มาแบ่งกันนะว่าคุณจบป.4 ฟังได้ไม่ได้นะจะต้องจบปริญญาเอกถึงฟังได้ไม่ใช่ แต่ในรายการเราเนี่ยและผมเองเนี่ย ก็บังเอิญว่านะ ผมก็ได้เรียนรู้เรื่องการบรรยายเรื่องอะไรพวกนี้มาเนี่ยนะครับ ก็เอามาใช้ให้มันเป็นประโยชน์เท่านั้นเองนะครับแทนที่จะ ไปพูดในภาษาวิชาการซึ่งมันหนักอึ้ง และสำหรับท่านผู้ฟังที่อยู่ตามตลาดร้านค้าขายหมากขายพลูอยู่เนี่ยและไอ้คนขายหมากขายพลูเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่าฟังอย่างเดียวนะ เดี๋ยวนี้เก่งนะแล้วพอฟังเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วแจกจ่ายกันไปทั่ว ระวังคสช.ด้วยนะ ก็ฝากเอาไว้นะก็เป็นห่วงอยู่ละรู้อยู่ว่าขยันกันทั้งนั้นนะพวกเราอะแต่ว่าช่วงนี้ต้องระวังหน่อยเนี่ยคนพวกนี้เขาไม่ได้แค่ฟังนะครับ และเป็นผู้ปฏิบัติงานชั้นยอดเลย และเอาคลิปไปแจกจ่ายไปอะไรสารพัดเนี่ยนะดังนั้นเวลาผมพูดอะไรเนี่ยผมต้องขออภัยท่านด้วยถ้าหากว่ามีการเปรียบเทียบแต่ผมเชื่อว่าการเปรียบเทียบของผมนั้นไม่ได้เกินความเป็นจริงหรือเปรียบเทียบผิดนะครับเปรียบเทียบในเรื่องที่ถูกต้อง วันนี้เมื่อมาถึงเวลาหรืออยู่ในภาวะการที่ประเทศไทยเรานั้น ประชาชนไร้ทางเลือกนี่คือการเมืองของประเทศไทยถามว่าเป็นเผด็จการขนาดไหนล่ะ นะถ้าไปถามพี่ใหญ่เราเนี่ยนะพี่ใหญ่พี่ลาวาเนี่ยนะเรามันเป็นเผด็จการขนาดไหน นะแต่พี่ถามผมผมก็ต้องตอบว่ามันเป็นนะเผด็จการ ชนิดที่ประชาชนไร้ทางเลือกนี้ มันนี่คือมันสามารถทำให้ประชาชนเนี่ยไม่มีทางเลือก นี่คือความเป็นเผด็จการของเมืองไทยครับ และมันก็จะสร้างกติกาใหม่ขึ้นมานะ ซึ่งดูเหมือน หรือเขาเรียกว่าเป็นภาพลวงตาว่าประชาชนเนี่ยมีทางเลือก แต่จริงๆแล้วมันจะเปลี่ยนจากสภาพที่ประชาชนไร้ทางเลือก ให้เป็นประชาชน ต้องเลือกตามที่มันต้องการ เนี่ยขั้นตอนเป็นอย่างนี้นะพี่อุทัย
ครับ
นะ ดังนั้นใครที่นะสนใจการเมืองวันนี้ เรามาพูดในเนื้อหาการเมืองจริงๆไม่ได้ไปพูดเรื่องนะไอ้คุณหมอผมหยอยอะไรพวกนี้นะเรื่องคุณหมอผมหยอยมีคนถามผมมาเหมือนกันนะ ผมก็บอกว่าเอาละเอาคุณถามมาผมก็จดเอาไว้จำเอาไว้เดี๋ยวมีโอกาสจะพูด เรื่องคุณหมอผมหยอยพรทิพย์ตอนนี้ก็ออกมานะออกมาด่ารัฐบาลนี้แล้ว เรื่องการนะการที่ครม.นะมีมติให้ใครเป็น ปลัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ยแล้วก็ไม่ถูกใจไอ้เจ้าแม่ผมหยอยนะไอ้แพทย์หญิงผมหยอยพรทิพย์ก็แกก็มาโพสต์ในเฟซบุ๊กด่าแล้วก็มีคนมาถามผมเอาเลยครับนะไอ้เรื่องนั้นค่อยว่ากัน
ปล่อยมันเลยครับอาจารย์เพราะว่ามันเหี้ยกัดกันเองอ่ะขั้นกัดเกียร์
มาว่า แต่มันลึกกว่านั้นนะพี่อุทัย ไอ้คุณหญิงผมหยอยเนี่ยไอ้ศาลปกครองไม่รับคำร้องไอ้เรื่องขอไม่ต้องตรวจสอบทรัพย์สินเนี่ยนะเรื่องประวิตรเข้าเยี่ยมเปรมเรื่องประยุทธ์เข้าอำลาเปรมอะไรพวกนี้ นะพวกนี้เดี๋ยวเราไปไล่กันนะในรายละเอียดเรื่องสภาพการเมือง แต่วันนี้เนี่ยผมมาพูดถึงนะ การเมืองในประเทศไทยว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะถึงไหน สถานการณ์วันนี้เนี่ยหลังจากยึดอำนาจมาแล้วเนี่ยนะครับมันกำลังทำให้เกิดสภาพประชาชนไร้ทางเลือก นะครับ ตอนนี้ไร้ทางเลือก จากสภาพประชาชนไร้ทางเลือกนี่นะครับท่านผู้ฟังจะนำไปสู่นะให้ประชาชนเลือกตามที่มันต้องการ เนี่ยนะ ท่านจดใส่ข้างฝาไว้เลย เนี่ยนะคุณซ่าแกมาอย่างไงวันเนี้ย
ออกมาแล้วครับแวะไป นั่งฟังอยู่ครับ
นะผมก็จำได้เลยชื่อไปกี่คนแล้ว ก็ขอโทษด้วยนะไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามพรรคพวก จำได้แต่คุณซ่ากับพี่ใหญ่ของเรานะแล้วก็คุณมืดอีกคนนึงถามบ่อยๆฮะยังไม่มาใช่ไหมคุณมืด
ครับคุณมืดยังไม่มาครับ ครับ
คุณมืดลาป่วยแล้ววันเนี้ย เอาละครับ คือสภาพการเมืองเมืองไทยเอาตรงนี้สั้นๆก่อนเผื่อว่าเนี่ยนะพวกเรายังต้องไปพูดคุยทำรายการกันหรือว่าไปพูดคุยจัดรายการกัน นะหรือบางคนก็อาจจะต้องไปเขียนบทความเขียนอะไร สภาพวันนี้มันเป็นสภาพที่ประชาชนไร้ทางเลือกนี่คือผลจากการยึดอำนาจในวันที่ 22 พฤษภาคมมาถึงวันนี้เกิดภาวะการที่ประชาชนไร้ทางเลือก นะไอ้ที่เลือกเนี่ยประชาชนไม่ได้เลือกนะคสช.โคตรพ่อโคตรแม่มันเลือกกันทั้งนั้นแหละพี่อุดไซประชาชนไม่ได้เลือกที่ไหนล่ะพี่อุดไซ
ก็ใช่นะครับแล้ว ไปเดือดร้อนอะไรกับมันในพวกนี้ครับ ใช่ไหมฮะ
ไอ้ที่มันออกมาเป็นกองไอ้กองเนี่ยนะสภาปฏิรูปบ้างกองโน้นกองนี่บ้าง